ก็สวัสดีคนดูทุกท่าน FC ทุกคนนะครับผมก็ วันนี้ พายุเข้าครับผมนะ พายุโนอึลเข้าจังหวัดสุรินทร์ครับผม ฝนตกตั้งแต่ตี 2จนถึงประมาณ บ่าย 2วันนี้วะฝนตกอยู่เนี่ยไม่หยุดเลยครับผม อากาศก็หนาวหนาวผมนะ ก็ ตกแรงจริงๆครับฝนตกครับผมนะวันนี้มีเมนูครับผม ก็คือน้ำพริกไก่บ้านนะครับผมนะ น้ำพริกไก่บ้านครับผมแม่ทำนะ เนี่ย น้ำพริกไก่บ้านนะผม กินกับผักบุ้งนะครับผม ผักบุ้งนี่พ่อผมปลูกเองครับผมนะในสวนนะ นี่ผักบุ้งผมนะ แก่แล้วผักบุ้งครับผม โอเคทุกคน มากินด้วยกันครับผมมา น้ำพริกไก่บ้าน จัดไปครับผม เนี่ย ผักบุ้ง กินเปล่าๆนี้จ้วงเข้าไป บ้านๆนะผมน้ำพริกผม กรอบมาก กินเปล่าๆเนี่ยจ้วง นะ น้ำพริกน้ำพริก เข้ากันทุกคนแซ่บหลาย น้ำอ่ะ กินไปก่อนนะฝนตกไปหาซื้อของไม่ได้ครับผมนะขออภัยทุกคน ตอนนี้นะนาข้าวแปลงผักสวนผักสวนต้นไม้แบบเขียวก็เจียวนะ คือแบบชาวบ้านแบบอ้าปากได้ครับผมนะฝนตกนี้ดีใจมากครับผมนะ คือแบบแล้งมาไปโหรอบ กี่ปีผมเกิดมา24 ปีผมนะแบบไม่เคยแล้งขนาดนี้นะ ฝนเพิ่งตกผมนะเจโต้ มาต่อ บุ้ง เป็นต้นเลย น้ำพริก ทางจงอ้อมจุกจ้วง ไปเลยตอนนี้ น้ำอะไรอ่ะ ครับผม ประโยชน์ของผักบุ้งนะคือมัน หนึ่ง บำรุงสายตาผักบุ้งของผมนะกินผักบุ้งบำรุงสายตาสองผิวพรรณสวย ไอ้เหี้ยดำเดิมไอ้เหี้ย กินมันตกช่วงต่อ เรากินแบบญี่ปุ่นคนนั้นไปญี่ปุ่นเขาทำงานนะญี่ปุ่นอ่ะ นี่ทุกคนดูเลย อันนี้อะไรนะหนอนกัดหนอนกินอะไรเลยไม่ได้ฉีดยานะ นี่ ญี่ปุ่นมากิน ประเด็นของญี่ปุ่นนะ เนี่ย ตรงตรง นัวมากกว่านัวนัว โอ้นัวมัน แบบนี้นะฝนตกหาซื้ออะไรไม่ได้คน น้ำหน่อยน้ำหน่อย ให้ฝนตกแบบนี้ประมาณ 3-4 วันผมนะข้าวแบบในนาน้ำเยอะมากผมนะรอขอให้พอนะให้ตกหลายๆวันนู้นนะ พายุโนอึนนะ เข้าวันที่ประมาณ18 กันยา ถึง20 กันยา3 วันนะพายุลูกก้อนนี้นะลูกนี้ครับนะ ภาคอีสานและภาคเหนือนะ ขอมาแบบเปรี้ยงๆ กันยาเดือนนี้ก่อน นะ เต็มเต็ม อร่อยมากเลย แบบ แซ่บหลายพี่น้อง ฝนตกน้ำ โคตรเยอะมากบุ้งเลย ออกไปซื้ออะไรไม่ได้โหพี่น้อง กินต่อกินต่อ เว้ยกู นะ แซ่บมากกลมๆ ออกรสชาติเผ็ด นัว เค็มๆ นิดหน่อยก่อนนะ ยอดผักบุ้ง แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง บ้านๆ น้ำพริก น้ำพริก ว้า เริ่มเผ็ดแล้ว คำสุดท้ายทุกคน เผ็ดแล้ว ไม่ไหวแล้ว คำสุดท้ายท้ายสุด น้ำพริกไก่บ้าน จ้วงเข้าไป จ้วง จ้วงครับพี่น้องเอ้ย คำนี้มอบให้พายุโนอึลเต็มๆ กระดูกไก่เต็มปากแล้ว แซ่บมากพี่น้องเอ้ย ซดหน่อย ซดหน่อย น้ำตาม โอเคผม สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณทุกคนรับชมครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับผม วันนี้จ้วงน้ำพริกไก่กับผักบุ้ง สไตล์อีสานพาจ้วงเต็มๆ ในวันที่ฝนตก พายุเข้า ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่คน ฝนตกอยู่เลยแหละ ตั้งแต่ตี 2 อะ ตอนนี้ที่บ่าย 2 บ่าย 2 ครึ่งแล้วเนี่ย ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ จ้วง